อาจารย์ครับ
ครับ
ที่เห็นในคลิปนี้ปลาตะเพียน
คือเป็นปลาตะเพียนที่สานมาจากกองตะโพนแตกเป็นสายลังตะโพนแต่ว่าจะต้องเป็นตะโพนที่ตีระเบิดในงานแสดง
ครับผม อ่าฮะ ครับ
นะก็ถือว่ามันเป็นวัตถุที่ว่ามีเขาเรียกว่าทนสิทธิ์ฤทธิพิเศษก็คือคูลง
ครับ
เวลาเขาตีแล้วดังปั้งเขาเรียกคูลงกองระเบิดเขาเรียกว่ารวยระเบิดระเบ้อแล้วก็ดังแบบชนิดว่าโอ้โหดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่เพราะสายลังตะโพนลังไม่
ครับผม อ่าฮะ
ลังไม่ไหวละคราวนี้เรียกว่าคูลงคูแรงกองพวกนี้เขาถือว่ามาทำเป็นหนังยันลงอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ด้วยบารมีหลวงปู่อุทัยเนี่ยเเราจะทราบในบรรดาของสายลูกศิษย์ว่าท่านจะดังเรื่องหนุมานแล้วก็เรื่องปลาตะเพียนแห่งโชคลาภท่านจะเขียนเป็นยันทีนี้วันนี้น่ะอาจารย์ได้ของวิเศษมาเขาเรียกว่าโอ้โหมันเหมือนกับได้เหล็กดีต้องตีดาบเขาเรียกว่าได้ของดีต้องทำของขลังเพราะฉะนั้นก็เลยทำเป็นปลาตะเพียนเนี่ยได้ห้าสิบเก้าตัว
อ่าฮะ อืม อือฮึ
นะฮะห้าสิบเก้าตัวนี้ก็จะถวายกับครูบาอาจารย์
อือฮึ
นะฮะก็ขอถวายกับหลวงปู่
อือฮึ
ในนี้มันใช้ หนังเป็นหนังวัวแหละเอามาสานสานเป็นปลาตะเพียนแล้วในท้องเนี่ยปลาท้องเต็มๆเนี่ยข้างในยัดพลอยเศษพลอยแต่ว่ามันเป็นพลอยที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นเศษพลอยแต่เราจะใช้คำพ้องเขาเรียกว่าผล
อือฮึ
พลอยได้
ครับ
ผลพลอยได้แล้วก็มีเขาเรียกเถาวัลย์หลงให้มันเป็นหลงมีเสน่ห์แล้วก็มีอวนอวนที่เขาลากลากปลาน่ะอวนเขาลากปลาในทะเลมีความเย็นของความฉ่ำของทะเลมีความเขาเรียกว่าปลาในทะเลเป็นล้านล้านตัวถูกวิ่งเข้าอวนหมดเพราะอะไรเขาเรียกพวกมากลากไปเพราะฉะนั้นไปแขวนร้านไหนค้าขายไม่มีเงียบเหงาเพราะอะไรถูกดึงด้วยจิตหมดนะฮะและยิ่งบารมีหลวงปู่เนี่ยท่านเสกด้วยคาถาแห่งโชคลาภเข้าไปแล้วเนี่ยปลาเนี่ยข้างในเขาเรียกว่าข้างในท้องเนี่ยกินอิ่มด้วยเขาเรียกว่าวัตถุมงคลที่อาจารย์บรรจงวางไว้เนี่ยตามตำราเลยและทีนี้ด้วยบารมีหลวงปู่เสกเนี่ยผมคิดว่าท่านเอาไปบูชาสิ่งที่ได้เนี่ยอันดับแรกก็คือว่าหนึ่งได้บุญได้กุศลเพราะว่า
อือฮึ
ท่านได้เริ่มมาร่วมบุญกับหลวงปู่ซึ่งใกล้งานกฐินแล้วอะไรก็ดีนะฮะแต่ต้องรีบจองหน่อยเพราะว่ามีห้าสิบเก้าตนเอง นะครับ
สามารถเช่าได้เลยใช่ไหมครับ
เช่าได้เลยบูชาได้เลย
บูชาได้เลยแล้วติดต่อทางพี่คนนี้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับพี่คนนี้
พี่คนนี้เอ่อพี่เป็นคนเป็นคนดูแลหลวงปู่นะ
อ่า
อ่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ชื่อ
ของพี่มีชื่อเฟซมีอะไรไหมเบอร์เบอร์โทรติดต่อบอกบอกได้เลยครับพี่
อ่า อ่า เฟซบุ๊กของหลวงปู่อะนะคะ จะชื่อเฟซบุ๊ก อ่า หลวงปู่อุทัย วัดถ้ำมหาโพธิ์ทองค่ะ อ่า หนูชื่อตุ๊กตา อ่า เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ ห้า ค่ะ
สามารถติดต่อมาได้เอ่อชักเอ่อ
ค่ะ
inbox คุยกันได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ได้เลย
ค่ะ
และทุกบาททุกสตางค์นะฮะอาจารย์ถวายกับหลวงปู่หมดเลยนะฮะในกองนี้นะฮะทั้งหมดเลยนะฮะขออนุโมทนาด้วยกันเพราะว่าเงินทุกบาทเนี่ยหลวงปู่ก็มาดูแลสุขภาพของหลวงปู่นะฮะแล้วก็ทนุบำรุงของ
อือฮึ
พุทธวาสเขตพระพุทธศาสนา
อือฮึ
เราจะได้อยู่เขาเรียกว่าคนไทยเราก็เรียกชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สามสถาบันเราต้องช่วยกันรักษาดูแลกันไว้นะฮะยิ่งพ่อครูพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะฮะที่ท่านอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยถ้าเราได้ทำบุญกับท่านเนี่ยนะฮะเทวดาจะแซ่ซ้องสรรเสริญนะครับ ก็ขอถือว่าทุกท่านที่ได้มาสัมผัสได้มาพบเห็นในวิดีโอในคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ด้วยกันนะฮะไม่ว่าเกิดชาติหน้าฉันใดเราจะได้มีโอกาสได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ สาธุด้วยกันนะครับ
สาธุครับสาธุครับ